ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก โรมนะครับถล่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์แฉทหารตำรวจนะครับที่มีสายสัมพันธ์กับคนในรัฐบาลร่วมเป็นหุ้นส่วนบ่อนในเมียวดีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในการอภิปรายแบบไม่ลงมตินะครับของฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ได้สิ้นสุดไปแล้วแต่ก็อย่างที่บอกก็มีเอฟเฟกต์ตามมาซึ่งแน่นอนครับว่าโรมเองได้มาอภิปรายนะครับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็แฉว่ามีทหารมีตำรวจเนี่ยเข้าไปเอี่ยวเอี่ยวด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมาว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่านะครับใครที่โดนพาดพิงนะครับแล้วก็ที่ที่สสรังสิมันต์โรมเนี่ยนะครับอภิปรายในสภาเนี่ยทำให้องค์กรตำรวจนั้นนะครับภาพรบนะครับภาพรบก็อยากจะบอกนะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับว่าวันนี้สิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมนะครับอภิปรายในสภามันไม่ได้ทำให้ภาพของตำรวจรบหรอกครับแต่ภาพของตำรวจมันรบมาตั้งนานแล้วมันไม่เคยบวกเลยนะครับมันไม่เคยบวกเลยเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเองและเรื่องนี้จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสมควรที่จะอะไรครับสมควรที่จะนะครับเอาข้อมูลต่างๆหรือขอข้อมูลจากคุณโรมนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงไหนอะไรเกี่ยวข้องยังไงแล้วไปสืบหาความจริงแล้วเอาคนที่กระทำความผิดมาลงโทษไม่ใช่ออกมาพูดแบบนี้เหมือนกับการปกป้องพวกตัวเองนะครับว่าพวกตัวเองอ่ะโดนพาดพิงโดนเสียหายแต่จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นภาพติดลบเนี่ยไม่ได้ติดลบจากสสติดลบจากตัวของพวกคุณเองทั้งนั้นนะครับโรมถล่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์แฉทหารตำรวจนะครับที่มีสายสัมพันธ์กับคนรัฐบาลร่วมเป็นหุ้นส่วนบ่อนนะครับในเมียวดี โรมเปิดฉากถล่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแฉมีตำรวจทหารที่มีสายสัมพันธ์กับคนในรัฐบาลร่วมเป็นหุ้นส่วนบ่อนในเมียวดีจี้รัฐบาลหยุดเพิกเฉยเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่สามเมษายนที่รัฐสภาได้มีการอภิปรายทั่วไปรัฐบาลโดยไม่มีการลงมติของสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตราที่สอง หกอ่ะตามรัฐธรรมนูญนะครับปี สองห้าหกศูนย์ มาตราที่ หนึ่งห้าสอง โดยนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลอภิปรายว่ารัฐบาลเคยแถลงนโยบายจะให้ความสำคัญกับภัยคุกคามข้ามชาติและไซเบอร์แต่เจ็ดเดือนรัฐบาลนี้เกิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากจับได้แต่บัญชีม้าไม่สามารถที่จะจับกุมตัวการใหญ่ได้การขยายผลการจับกุมตัวการใหญ่ต้องประสานงานกับเพื่อน กับนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับผลงานที่เป็นรูปธรรมของรัฐบาลในการจัดตั้งในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอะไรบ้าง นายกทราบหรือไม่ว่าประเทศไทยกลายเป็นประตูปากนรกนะครับขยะขบวนการของคอลเซ็นเตอร์แต่แทบไม่เคยเห็นครับเอาไม่เคยเห็นนะครับการเอาใจใส่ของรัฐบาลแม้แต่น้อย นายรังสิมันต์ยังกล่าวอีกว่าทำเลใหญ่ของขบวนการเหล่านี้อยู่ที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมานะครับที่อยู่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเมียวดีเป็นเมืองที่มีบ่อนคาสิโนนะครับใหญ่มากมายธุรกิจมืดเหล่านี้นะครับเคยมา present งานให้กับคณะกรรมาธิการ Entertainment Complex นะครับของสภาชุดที่แล้วไม่ทราบว่าใครเอามาไม่รู้เหมือนกันแต่แว่วๆว่าคือพรรครัฐบาล จากนั้นนายรังสิมันต์ได้เปิดคลิปวิดีโอนะครับเดินทางไปบ่อนคาสิโนแห่งหนึ่งในเมียนมาพร้อมกล่าวว่านะครับที่มีการนะครับทำสแกมเมอร์ผลิตยาเสพติดโดยไร้ตมและศุลกากรควบคุมถือว่าทางสะดวกอยากถามว่าใครดูแลนะครับตมดูแลศุลกากรนายกใช่หรือไม่นี่คือเรื่องความบกพร่องชัดเจนวันนี้ประเทศไทยคือผู้เสียหายจากความเป็นไปความเป็นไปในเมียวดีทราบอย่าง ทราบว่าอย่างน้อยมี สิบเจ็ด บ่อนนะครับคาสิโนในเมียวดีหนึ่งในนั้นชื่อนะครับเมียวดีคอมเพล็กซ์มีนายตำรวจยศนะครับ พลตำรวจตรีออ่างคนหนึ่งเป็นหุ้นส่วนนะครับที่ยังคงรับราชการอยู่ในปัจจุบันมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนของรัฐบาลเคยรับราชการอยู่ที่อำเภอแม่สอดในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนกลายเป็นผู้มีอิทธิพลมีทรัพย์สินมากมายมีบ้านหลังใหญ่มีสนามกอล์ฟมากมายตนไม่คิดว่าการรับราชการตำรวจใน ในแม่สอดเนี่ยนะครับจะสร้างความมั่นคงได้เพียงได้เพียงนี้ขอให้นายกไปดูตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าตำรวจคนนี้รวยได้อย่างไร นายรังสิมันต์ยังกล่าวต่ออีกว่านะครับหรือสกายคอมเพล็กซ์เป็นอีกหนึ่งบ่อนคาสิโนนะครับ หรือสกายคอมเพล็กซ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบ่อนคาสิโนที่มีนะครับอดีตนายตำรวจนะครับร้อยตำรวจตรีที่ถูกขับออกจากราชการ คดีทุจริตทุจริตนะครับเป็นหุ้นส่วนหรือสตาร์คอมเพล็กซ์มีเสี่ยตือนะครับผู้กว้างขวางในธุรกิจคาสิโนเป็นหุ้นส่วนเดอะซันโฮลดิ้งกรุ๊ปนะครับมีอดีตเสทหารบกและนะครับพลเอกที่เกษียณไปแล้วคนหนึ่งเป็นหุ้นส่วนไรคอมเพล็กซ์ไรอ่า ไรออนคอมเพล็กซ์ มีอดีตตำรวจใหญ่นะครับจากจังหวัดจังหวัดตากเป็นหุ้นส่วนหรือบางบ่อนคนนั้นเคยเป็นอดีตปลัดกลาโหมบางบ่อนก็อยู่นะครับในรุ่นโรงเรียนเตรียมทหารที่สิบเจ็ดนะครับตทสิบเจ็ด ถ้าไม่ติดว่าคนที่มีคดีเยอะอ่าถ้าไม่ติดว่าตนมีคดีฟาร์มเยอะแล้วจะเปิดให้หมดนี่หรือเปล่าคือเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลเพิกเฉยต่อการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะสุดท้ายเงินเหล่านี้จะไปอยู่กับเครือข่ายของตัวเองเป็นไปได้อย่างไรที่ประเทศไทยไม่มีมาตรการใดๆหรือดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ นายรังสิมันต์ยังกล่าวต่ออีกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งมีการทลายเครือข่ายคนจีนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อทำเป็นคอลเซ็นเตอร์มีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเท่าที่ทราบมีนักการเมืองท้องถิ่นชื่อย่อว่ารอเรือนะครับให้การสนับสนุนเรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่าทุนจีนสีเทาอยู่รอบตัวเราตอนนี้เข้ามาในประเทศไทยแล้วไม่ใช่นะครับอยู่ตามชายแดนอีกต่อไปวันนี้ยังดีที่ตำรวจไซเบอร์ทำหน้าที่ได้ดีแต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าไม่มีแหล่งคอลเซ็นเตอร์อื่นอีกแล้วในประเทศเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่านักการเมืองท้องถิ่นคนนี้ไม่เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองบางพรรคนักการเมืองระดับชาติบางคน ผมไม่ทราบว่าสิ่งที่ผมเสนอจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินหรือไม่แต่ผมขอเสนอมาตรการต่อรัฐบาลหากเอาจริงเอาจังต่อการแก้ไขปัญหาผมเชื่อว่าจะนำไปสู่การลดลงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุ ธุรกิจสแกมเมอร์เรามีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับมาตรการในการจัดการกับแก๊งพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นการทูตการทหาร รัฐบาลสามารถศึกษาจากโมเดลของประเทศจีนที่สามารถนะครับทลายเครือข่ายเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับเจรจากับรัฐบาลเมียนมาเพื่อจัดการกับปัญหาสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ควบคุมช่องทางธรรมชาติโดยการกวดขันจุดผ่านแดน ออกมาตรวจการควบคุมไฟป่าน้ำมัน ออกมาตรการในการควบคุมไฟฟ้าน้ำมันและอินเทอร์เน็ตที่จะผ่านไปฝั่งเมียนมาและตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจในแม่สอดนายรังสิมันต์กล่าวนะครับก็ต้องบอกก่อนนี้เป็นข้อมูลที่นายรังสิมันต์โรมเอามาอภิปรายในสภาวันนี้แทนที่ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับจะขอข้อมูลจากคุณโรมและเพื่อไปจัดการว่าเอ๊ะใครที่อยู่ในขบวนการมั่งใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องมั่งอะไรเกี่ยวพันมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลับเปล่าเลยครับวันนี้นะครับกลับบอกว่านะครับการที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเอามาเอามาอภิปรายในสภาเนี่ยมันทำให้ภาพพจน์ของนะครับองค์กรตำรวจเสียหายนะครับใครที่โดนพาดพิงใครที่โดนเสียหายก็ทำการดำเนินคดีได้ ผมบอกได้เลยครับว่าประชาชนอย่างผมฟังแล้วเป็นเรื่องที่ตลก เป็นเรื่องที่ตลกมากๆครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าวันนี้นะครับองค์กรของตำรวจเองไม่ได้ติดลบเพราะคุณรังสิมันต์โรมเป็นคนเอามาพูดในสภาแต่องค์กรตำรวจเนี่ยมันติดลบเพราะการกระทำขององค์กรตำรวจเองหรือเปล่า นะคนเรานะครับไม่มีทางที่จะติดลบได้ไม่มีทางที่ทำให้ใครแค่เอาคำพูดมาพูดได้แสดงว่าวันนี้การที่คุณรังสิมันต์โรมมาพูดแล้วประชาชนเชื่อคุณรังสิมันต์โรมมากกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องกลับไปมองตัวเองหรือเปล่าครับว่าเพราะอะไรตัวเองนะครับเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ปกปักรักษานะครับเรียกว่าอยู่กับประชาชนแต่ประชาชนกลับไม่เชื่อ กับไม่เชื่อคำพูดของตำรวจไม่เชื่อคำพูดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเป็นเพราะอะไรล่ะครับก็เป็นเพราะการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจการกระทำของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ <coughs> เองใช่หรือเปล่าที่ทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่น ทำให้ประชาชนนะครับไม่เชื่อคำพูดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องไปทบทวนหรือเปล่าสิ่งที่คุณต้องไปทำหรือเปล่าและถ้าวันนี้คุณฉลาดพอนะครับคุณฉลาดพอคุณต้องบอกกับประชาชนว่าเดี๋ยวนะครับจากข้อมูลของคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยนะครับสสเนี่ยครับที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยนะครับที่พูดออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อความกระจ่างทั้งหมดเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่นะครับไปขอข้อมูลนะครับและเชิญคุณรังสิมันต์โรมมาให้ข้อมูลเพื่อจะดำเนินคดีนะครับกับคนที่กระทำความผิดใครกระทำความผิดเราไม่ปล่อยเอาไว้แน่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไม่ให้มีคนทำผิดอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยมันจะได้ใจประชาชน ว่าคุณนะครับเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่การที่คุณออกมาพูดแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังปกป้องพวกเดียวกันเองหรือเปล่าคุณกำลังปกป้องคนที่ทำผิดกฎหมายหรือเปล่าครับฝากเอาไว้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ